มนุษย์ทุกคนเกิดมาก็ล้วนเกิดมาอยู่ท่ามกลางสุขท่ามกลางทุกข์ สุขก็สุขต่างระดับกัน ทุกข์ก็ทุกข์ต่างระดับกันเช่นกัน ตามวิบากตามวิสัยเดิมที่ได้เคยกระทำมา เราจึงไม่ควรที่จะปล่อยให้จิตให้ใจไปทำหน้าที่อิจฉาริษยาใคร อย่างเช่นเห็นคนอื่นมีสุขมีทุกสิ่งทุกอย่าง มีรถมีบ้านมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภมียศมีตำแหน่ง มีความสุขในฝ่ายของโลกธรรมแปด ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆคือมีความสุขในทางที่มันเสื่อมได้ เมื่อมีสรรเสริญมันก็ย่อมมีนินทามีลาภมันก็ย่อมมีทางเสื่อมลาภวันนี้มีสุขพรุ่งนี้เดี๋ยวก็มีทุกข์สมบัติในทางโลกมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน อย่างเช่นบ้านหลังงามใหญ่โตโออาที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเราก็จะได้ชื่นชมกับสิ่งที่เราสร้างมาในช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ไม่นานก็จะถูกวันเวลากลืนกินไปสมบัติที่สวยงามที่ทำให้เราชื่นใจในวันนี้มันก็จะกลายเป็นของเก่า เมื่อเราแก่เฒ่าไปอีกสมบัติเหล่านี้ก็จะตกไปอยู่ในมือของลูกหลาน สมบัติพัสถานที่เราสร้างมาด้วยมือด้วยความภาคภูมิใจของเรา เมื่อถึงวันนั้นเราก็จะกลายเป็นแค่เพียงผู้อาศัยเท่านั้น ถึงวันนั้นเราก็จะมีความรู้สึกว่าเรากำลังจะเป็นส่วนเกินในสมบัติกองนั้นลูกหลานดีเขาก็อาจจะดูแลเราดีแต่ถ้าเกิดลูกหลานไม่ดีล่ะ นั่นแหละโลกธรรมแปดผลมันก็เป็นอย่างนั้นมันมีได้มันก็เสื่อมไปได้ มันไม่มีอะไรแน่นอน พระพุทธองค์ท่านจึงสอนให้เราอย่าได้หวังพากันไปยึดติด ถ้าเราเข้าใจตรงจุดนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะไปอิจฉาเขาทำไม อิจฉาในสิ่งที่มันไม่แน่นอนมันเสื่อมได้เราต้องหันมาถามตัวเองก่อนว่าเราโง่หรือเปล่าที่ต้องไปเสียเวลาอิจฉาริษยากับของพวกนั้น เขามีสุขมันก็เป็นสุขของเขา เขามีทุกข์มันก็เป็นทุกข์ของเขา เราก็คือเราเขาก็คือเขา เราไม่ควรที่จะเอาเวลาอันมีค่าของเราไปเสียเวลากับความอิจฉาริษยาใคร นั่นมันชีวิตของเขามันเป็นเรื่องราวของเขาแต่เราหลงเอาความรู้สึกไปยึดไปเกาะไปตัดสินไปวิจารณ์ นี่มันก็เป็นอาการที่โง่ไปอีกสองชั้น ผู้มีปัญญาจึงพึงสำเนียกไว้เถิดว่าที่เรามาในโลกนี้เราเป็นเพียงแค่ผู้อาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นจะกอบโกยจะทำอะไร ก็ทำได้เฉพาะช่วงเวลาที่มีกำลังอยู่เท่านั้นเมื่อร่างกายมันแก่เฒ่าลงไป มันก็ไม่ต่างอะไรกับ หมาเห่าใบตองแห้ง มีแต่ความคิดแต่เรี่ยวแรงไม่มี ถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นเพียงแค่ผู้มาอาศัยสักวันเราก็ต้องจากไป ในช่วงเวลาที่เรายังมีลมหายใจอยู่นั้นเราจะทำอะไรทำคุณงามความดีอะไรให้กับตนเองบ้าง ทำอะไรที่มันเป็นไปในสิ่งที่มีความแน่นอน ในตอนที่เราจากโลกนี้ไปจะได้เป็นสมบัติเป็นเสบียงติดตัวเราไปในภายภาคหน้าหลายคนไม่เห็นความสำคัญตรงนี้